ช่างคะ
นะ
พอดีมีลูกค้าถามเข้ามาเรื่องการเลือกใช้ตัวยาง กับตัวหน้าไม้อะค่ะเขาถามว่าใช้ยังไงให้เหมาะ ค่ะ
ผมใช้ยาง 12 มิลเนี่ย สมมติเป็นปีกค้างคาวเนาะเอาเป็นปีกค้างคาวดีกว่า ปีกค้างคาวยกตัวอย่าง ปีกกว้างสัก 50 แล้วก็ ช่วงชักสัก 70ยกตัวอย่างกลางๆเลย ถ้าเป็นยางที่เหมาะกับเขาเลยนะ มันก็ควรจะเป็นยางที่ตัดอยู่ประมาณ 15 เซน ปีกกว้าง 50 ช่วงชัก 70 นะ ยางก็ควรตัดอยู่ประมาณ 15 เซนอันนี้เป็นสเปคกลางๆนะ นั่นหมายถึงว่าที่ประมาณเนี้ย ยางจะถูกดึงออกมาที่ความยาวประมาณ 3.5 เท่า ของความยาวตั้งต้น หรือถ้าเกิดมีการใส่เข้าไปในปีกยางตึงแล้วมันมีการยืดรอเลยอย่างเงี้ยยิ่งดีเลย ทีนี้ พอ ยางมันยืดไปที่ เต็มประสิทธิภาพหมดเนื้อยางของมันเนี่ยแรงสปริงตัวของมันนะอัตราการหดตัวของมันมันจะเร็วนะครับอย่าลืมว่า ถึง มันจะเส้นเล็กแต่มันมีอัตราการหดตัวที่เร็วแต่แรงส่งมันอาจจะน้อยแต่ ความเร็วมันก็ช่วยส่งกระสุนได้ดีแต่ว่าความเร็วมันจะลดลงเมื่อมันไปฉุดกระสุนมันมีแรงต้าน ทีนี้ กลับกันเราอยากได้แรงขึ้น เราไปเลือกยางจาก13ข้ามมาเป็น16มิลเลยเอาให้เห็นตัวอย่างสุดโต่งเลย ทีนี้ถามว่าพอเราเอายาง16มิลนะไปใส่ที่ปืนสเปคเดิมพอเราไปตัด15เซนผลที่ตามมาคือเราขึ้นยางไม่ได้ จริงๆถ้าคนกำลังถึงเขาจะต้องขึ้นยางได้แล้วอัตราการยืดของยางเนี่ย13เซน13มิลกับ16มิลเมื่อกี้ที่ผมบอกเนี่ย ถ้าตัด15แล้วยืดไปเกาะในปืนกระบอกเดียวกันแสดงว่าอัตรายืดเนี่ยมันเท่ากันมันดึงออกมาเท่ากันแต่ทีนี้ตอนที่มันเป็น13มิลเนี่ยตัด15เนี่ยเราขึ้นยางได้ มันยืดมาที่ 3.5 เท่าเหมือนกัน แต่พอเราไปขยับเป็น16มิลผลปรากฏว่าเราดึงมาได้แค่หน่อยเดียวแหละแค่ประมาณ อาจจะดึงขึ้นมาแค่ครึ่งลำอ่ะแล้วขึ้นยางไม่ได้ แล้วพอเราซื้อยางใหญ่มาแล้วเราทำยังไง สิ่งที่เราต้องทำก็คือ เราก็ต้องไปทำให้มันผิดสเปคการใช้งานด้วยการไปตัดยางให้มันยาวขึ้นเช่นเป็น18เซน19เซนไปเลย นั่นหมายถึงยางมันก็จะกลายเป็นยางหย่อน ยาง15มิลก็จริงแต่อัตรายืดของเขาเนี่ยอาจจะยืดมาแค่ ไม่ถึง2เท่าตัวของเขา มันใช้กำลังเนี่ยไม่เต็มกำลังของเขาหรือไม่เต็ม capacity ของยางตัวเนี้ย มันก็เลยทำให้สุดท้ายตอนยิงจริงๆแล้วเนี่ย ยางเส้นเล็กเลยแรงกว่าเข้าไปอีก นั้นหมายถึงผมกำลังจะสื่อมาทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องของให้ใช้ทุกอย่างนะให้มันสัมพันธ์กัน สิ่งที่มันสัมพันธ์กันเลยนะครับ ยางเนี่ย ผมบอกเลย มันควรจะยืดได้อยู่ประมาณ 3.5 เท่าของความยาวเริ่มต้นของมัน หรือยางมันก็ไม่ควรจะผิดสเปคเช่นยกตัวอย่าง ถ้า ช่วงชัก70เมื่อกี้เนี้ยปีก50เนี่ย มันควรเป็นยางที่ตัด15เซน หรือตึงสุดก็ควรประมาณ14เซนโดยประมาณนี้นะ แล้วก็ขึ้นยางได้ ท่านก็ต้องไปดูกำลังของตัวเองว่าถ้า13มิลแล้วขึ้นยางได้เนี่ยยังมีแรงเหลือๆแล้วอยากได้ปืนที่มันแรงกว่านี้โดยที่ยังไม่เพิ่มยางนะพูดถึงยางเส้นเดียวอันนี้เราพูดถึงยางเส้นเดียวนะ ก็ เราก็ค่อยเพิ่มไปเป็น14มิลแล้วยังตัด15เซนเท่าเดิมเหมือนเดิม ถ้ายังขึ้นได้นั้นโอเค แต่พอขยับไปเป็น15มิล แล้วจำเป็นต้องตัดให้มันยาวขึ้น2เซน3เซนอันนี้ไม่มีประโยชน์ผมจะมองว่าถ้าแบบนี้คุณยิงยางไปแค่14มิลเท่ากำลังตัวเองดีกว่า เพราะว่าการที่คุณเอายางเส้นใหญ่แล้วตัดยาวเนี่ยมาขึ้นแรงยืดของมันได้น้อยเนี่ย 1การทำงานก็ไม่มีประสิทธิภาพ2ใส่ยางที่ยาวเกินไปเนี่ยมันมีโอกาสที่ยางจะข้ามปลายเข้าไปอีก แล้วก็ปืนของเราก็จะยิงกระด้าง ยิงลูกออกไม่ได้แรงนะแต่มีแรงฉุดแบบกระด้างกระด้าง มันจะไม่เหมือนยางเส้นเล็กที่ตัดได้สเปคตอนที่เขาส่งลูกออกไปเนี่ยเขาจะส่งด้วยความเร็ว แต่ความเร็วของเขาจะมีการสูญเสียจากแรงต้านของการส่งลูกดอกที่มันใหญ่นี่แหละ นั่นหมายถึงว่าเราก็ต้องไปชั่งน้ำหนักเอาเองเรา ตัวเราเองนะครับ ตัวสเปคของยางที่ตัดกับหน้าไม้เนี่ยความยาวนะผมพูดถึงความยาว มันจะถูกฟิกค่าอยู่แล้วอย่างผมยกตัวอย่างเมื่อกี้เนี้ย ก็คือถ้าปีก50ชัก70มันก็ควรจะตัดอยู่ประมาณ15เซนถ้าเป็นปีกค้างคาว14หรือ15เซน ทีเนี้ยถ้าเราขึ้นยางเส้นนั้นยังไหวอยู่เนี่ยแสดงว่าสเปคนั้นใช้ได้ใช้เล็กไม่ผิดครับแต่พอใช้ใหญ่แล้วไม่สามารถขึ้นได้ที่สเปคความยาวของยางเท่านี้ต้องไปเพิ่มความยาวอันนี้มันจะเริ่มผิดสเปคปืนกับยางแล้ว ผมแนะนำว่าอย่างเงี้ยเราเล่นยางเส้นที่มันพอดีกับ กำลังตัวเราเองดีกว่า หรือถ้าผมพูดให้สุดโต่งกว่านั้นสมมุติว่าผมผลิตยาง20มิลให้ในตลาดสมมุติผมผลิตยางให้มาเลย20มิล ทุกคนจะไม่มีใครเถียงเลยถ้ายืดเท่ากันนะครับยาง20มิลยังไงก็แรงกว่า13มิล แต่ในความเป็นจริงแล้วถ้าให้ท่านเอายาง20มิลน่ะ ไปตัดใส่ถามว่าท่านจะขึ้นยางได้ไหมผมขึ้นไม่ได้คนหนึ่งแล้วหรืออาจจะต้องตัดแล้วก็ดึงออกมาได้แค่5เซนน่ะจากความยาวเดิมอ่ะ แล้วถามว่าที่ ระยะการดึงยางแค่นั้นน่ะ capacity ของยางอ่ะถูกยืดออกมาแค่นิดเดียวอ่ะแค่5เซน ถามย้อนกลับไปว่ายางมันใหญ่จริง20มิลเลยนะเส้นอย่างนี้เลย แต่มันเราไม่มีกำลังอ่ะเราดึงมันได้แค่เนี้ย 1เปลืองตังค์2มันไม่มีประสิทธิภาพเพราะยางมันจะไม่มีแรงฉุดเนื่องจาก ไม่ใช่ว่ายางไม่ดีนะกำลังเราไม่เหมาะกับยางเราไม่สามารถไปดึงยางเส้นนั้นให้มันตรงกับการทำงานของมันได้เพราะฉะนั้นเราต้องประเมินตัวเราเองด้วยว่าเรามี กำลังขึ้นยางแค่ไหน ผมก็เลยต้องแนะนำว่า เรื่องการตัดยางไซส์ยางมันต้องแมทกันกับคนใช้เพราะความยาวของยางเนี่ยมันถูกล็อกสเปคค่าการใช้งานที่เหมาะสมมันกับปืนไว้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็น เรื่องหนึ่งที่ไม่เคยมีใครพูดเลยในวงการทุกคนมองแต่ว่าถ้ายางเส้นใหญ่ยางเส้นใหญ่มันจะแรงจริงๆไม่ใช่นะครับบางคนจะมีความรู้สึกว่ายิงยางเส้นเล็กแล้วยิงได้แรงกว่าเส้นใหญ่ หรือยิงได้เฉียบกว่าเส้นใหญ่นะเขาไม่ได้รู้สึกไปเองนะครับมันจริงเพราะยางไอ้เส้นเล็กที่เขาใส่เนี่ยเขาตัดยางมันได้สเปค เขาตัดสั้นไง พอเขาตัดสั้นเนี่ย แล้วดึงมามันแทบจะหมดเนื้อยางแสดงว่าพื้นที่การหดตัวคืนเนี่ยอัตราการหดของยางที่มันตึงมากๆกับยางที่มันหย่อนๆเนี่ย มันไม่เท่ากันนะนั่นหมายถึงความเร็วในการกวาดกระสุนเนี่ยก็ไม่เท่ากันไอ้เส้นเล็กที่เราตัดสั้นและดึงตึงเนี่ย ความเร็วมันสูงกว่าเส้นใหญ่ที่มันหย่อน ถึงแม้แรงส่งไอ้เส้นใหญ่อะ สิ่งที่มากกว่าของเส้นใหญ่คือแรงส่ง แรงส่งเหมือนรถคันใหญ่นะครับกับรถเหมือนรถบรรทุกกับรถเก๋งอะรถคันใหญ่อะครับ มันมีแรงส่งเยอะแต่มันช้า แต่รถคันเล็กอะครับมันแรงส่งมันน้อยก็จริงแต่มันเร็วแต่ สุดท้าย ตัวยางเล็กเนี่ย ที่มันส่งกระสุนไปเนี่ยสมมติว่าความเร็ว100มันอาจจะโดนแรงต้านกระสุน แล้วมันอาจจะเหลือ80ความเร็วในการส่งกระสุนกระสุนอาจจะวิ่งออกไปกระสุนลูกเดียวกันนะ ยางเส้นเล็กเนี่ยถ้ามันตึงมากๆสมมติมันกวาดที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้ผมพูดเป็นตัวอย่างง่ายๆแล้วในการกวาดลูกดอกมันกวาดที่100กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่เนื่องจากยางมันเส้นไม่ใหญ่ ระหว่างที่ผลัก ลูกดอกออกไปเนี่ยมันก็เลยมีการสูญเสียความเร็วเพราะว่ามีแรงต้านจากลูกดอกมันอาจจะสูญเสียไปจาก100ที่มันกวาดตัวเปล่า พอไปผลักลูกดอกมันอาจจะเหลือแค่80กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรืออาจจะเหลือเอา อาจจะเหลือแค่60กิโลเมตรต่อชั่วโมงผมให้สูญเสียไป 40% เลยผมว่ายาง13มิลเนี่ย ยืดออกมาแล้วปล่อยเนี่ยสมมติความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าปล่อยเป็นยางเปล่าพอยิงกระสุนเนี่ย มันเหลืออยู่ 60% จากความเร็วตัวเปล่ามันก็ จาก100ก็เหลือ60กิโลเมตรต่อชั่วโมงกระสุนลูกนี้จะวิ่งด้วยความเร็ว60กิโลเมตรต่อชั่วโมง พอผมเอาเป็นยาง20มิลเส้นโตขึ้นไปเริ่มเลย แต่ผมดึงยางที่ตัดให้15เซนเนี่ยมันขึ้นไม่ได้ผมก็เลยต้องตัดหย่อนมากแทบจะติดกับเงี่ยงเกาะลูกดอกเลยดึงมาได้หน่อยเดียว ปรากฏว่าพอยางมันหย่อนเนี่ย จากยาง 100% เนี่ยเราดึงแค่ 10% ของมัน capacity มันต่ำเราใช้ไม่เต็มประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นความเร็วในการส่งกระสุนของเขาหรือการคืนตัวเปล่าของเขาเนี่ยถ้าไม่มีลูกดอกก่อนเนี่ยเขาอาจจะคืนด้วยความเร็วที่ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะยางมันถูกดึงออกมาน้อยมาก แล้วตอนยิงออกไปเนี่ยอาจจะเสียความเร็วไปแค่ 1 กิโลเมตรก็จะเหลือ 29 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผมก็เลยย้อนกลับมาให้เห็นภาพก่อนเมื่อกี้ว่า ยางเส้นเล็กเมื่อกี้เนี่ยมันมีการสูญเสียแรงผลักไปเยอะแต่ความเร็วตั้งต้นที่มันหดตัวคืนเนี่ยมัน100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วเหลือ 60 เพราะแรงต้านแต่เส้นใหญ่ มัน 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่มันมีแรงผลักเยอะ เส้นมันใหญ่เพราะฉะนั้นมันทนแรงต้านของกระสุนได้เพราะฉะนั้นมันสูญเสียความเร็วลงไปน้อยมันก็จาก 30 เหลือ 29 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่เห็นไหมครับความเร็วตั้งต้นน่ะมันต่างกันตั้งแต่ต้นอยู่แล้วเพราะแรงดึงเราดึงยางไม่ได้เต็มประสิทธิภาพ พอหักกบลบกันแล้ว เส้นเล็กส่งกระสุนด้วยความเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเส้นใหญ่ส่งกระสุนด้วยความเร็ว 29 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันไหนจะแรงกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องคิด โอเคครับ
อธิบายได้แบบ ชัดเจนมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวก็มาชมงานแกะ checker กันต่อนะคะ <laughs> ยังแกะไม่ได้ถึง เขาเรียกว่ามีดแรก
ใช่เดินเส้น
เดินเส้นมีดแรกนะคะ เอาท่านไหนที่อยู่ในคิวก็อดใจรอนิดนึงนะคะ ช่างก็ กำลัง ไล่เคลียร์งานให้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ